สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ยังอยู่ บ้านธาตุทองคือเก่าพี่น้องครับอยู่กับคอกหน้าหมูคือเก่าครับเป็นเปิดราคาคลิปที่สามครับเปิดราคาควายหนีน้ำท่วมคือเก่าพี่น้องน้ำเต็มให้น้าแล้วคือเก่านี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นควายสาวมันว่าหน้าตัวเนี้ย
ครับควายสาวลูก
เดี๋ยวตัวนี้ผมเข้าคอกได้บนเนี่ย
เขาเขาเขาได้ครับ
มันบ่ให้มันบ่ตัวนี้
บอ
<laughs> เมียสาวซ้ำน้อยบ่ทันทับมันบ่ครับตัวเนี้ย
บอครับควายสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
ครับ
เพิ่นซื้อเมียอหย่างก็ครับนี่
แม่เจริญทรัพย์ครับ
โอ้แม่เจริญทรัพย์ปุ่นหรือ
ครับผม
แม่สาวผมเด้เนาะแม่นบ่
ครับผม
บ่ทันผสมดอกแม่นบ่
ครับ
เพิ่นสูงเท่าใดครับตัวนี้
สูงร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามบวกลบได้เนาะครับเนาะเพิ่นเป็น
ครับได้
ลูกเต้าเล่าใดครับ
ลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกลูกสาวก็เจริญ
ครับ
แม่เพิ่นเด้ครับบัดนี้
แม่เป็นว่าเป็นสายเพชรอุดรต้นสูงร้อยสี่สิบห้าท่านแม่มัน
แม่ โอ้แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าสายเพชรอุดร
ครับ
อันนี้ลูกเก้าเจริญ
ครับ
อ๋อเบิ่งดูพี่น้องความยาวความสูงอ่ะ อ๋อร้อยสามสิบกว่าร้อยสามสิบสามขึ้นแล้วก็หันพี่น้องตัวนี้ล้อมหมุนเพิ่นเบิ่งดูหน้าบัดนี้แม่สาวนี่ แม่สาวท้องว่างๆเนี่ยป๊าดความตันไหมพี่น้องเบิ่ง มุมกล้องผมบ่ได้เด้อพี่น้อง เข้ามาก็มันก็แคบคันอยู่นอกมันก็ถือได้ไหมเนาะ เบิ่งคอกเราดูพี่น้องครับคุณ โอ้เบิ่งทางนี้ดูครับแม่สาว เบิ่งหางดูครับหางลามเลยเด้อพี่น้องคุณนะ
ห่างลามห่างไง
หางใหญ่แข้งขาเบิ่งดูครับคุณเบิ่งทั้งหน้าก่อนนะเบิ่งทั้งหน้าเบิ่งดูเป็นได้งามบ่
หาเดี๋ยวลูก
อ้าตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่อง
ลงอาเบิ้งด้วย
ขาใหญ่ขาขาวดีเถิงพี่น้องเบิ่งตาดูพุ่น <laughs> ตาแต้มดีเถิงตัวนี้คุ้นดีพร้อมได้น้องพุ่นให้จับพร้อมได้พี่น้องนี่
ครับ
ไว้เพิ่นมีเรามีก่อนเป็นที่ละพี่น้องก็สิบ่แค่ปานใด เบิ่งเอิกมะพร้าวดูพุ่นนะครับ
เออข้าวใหญ่
สิบสี่เดือนว่าติครับนี่
ครับก็สิบสี่เดือนครับ
อ๋อควายสิบสี่เดือนแม่พี่น้องสูงร้อยสามสิบกว่าแล้วไหม เบิ่งความใหญ่นี่แหละความใหญ่เกินอายุอยู่เด้นี่เนาะ เพิ่นชัวร์ๆแม่นบ่ครับเจ้าของเพิ่นบ่หลงแม่นบ่ใส่เบิ่งเขาเบิ่งแขวเพิ่นไม่ดูครับนี่ เอาพี่น้องให้เบิ่งแขวดีๆเด้อผู้ใดเบิ่งเป็นนะ <laughs> บ่บ่อยากยิงแขว
เจ้า ไม่ยิ่งแค่ดี
เพิ่นบ่ให้เบิ่งดอกพี่น้องเบิ่งเขาก็ได้เอา
เบื้องเขา
หมุบหมุบลงเด้อ เขา เขาก็กลมๆแน่เริ่มสิเหลี่ยมแล้วเด้เนาะแม่นบ่
ครับ
นี่พี่น้องเริ่มเหลี่ยมเห็นเหลี่ยมน้อยนึงแล้ว
หัวหมอท้อง
หัวหม้อทองติ
ครับ
เป็นคนหลายเทิงเนาะบุญเนาะ
ครับ
ลูกเก้าเจริญ
ก็เจริญ
แม่สายเพชรอุดรนี่พี่น้องแสดงว่าเรากอดีด้วยสันเนี่ยเนี่ย
ครับเราก็ดีแม่น
ตัวนี้เป็นสายพัฒนาแล้วพุ่นด้วยสันครับนี่แม่นบ่
พัฒนาแล้วเลยครับเนี่ย
แม่ก็มีเสื้อสายพ่อก็มีเสื้อสายระดับพุ่นแม่พี่น้องเบิ่งเอาพุ่นนะ ลูกสาวเก้าเจริญครับความสูงร้อย สามสิบสองร้อยสามสิบสามครับเบิ่งทั้งหน้ารู้พุ่นครับใหญ่โตบ่
ครับ
คันมุมกล้องดีๆอาจจะเห็นชัดกว่านี้เลยพี่น้อง มื้อนี้มุมกล้องบ่ค่อยดีปานใดแข้งขาหางดีเบิดเห็นน่าเจ้าจุงไปดูเบิ่งหางรู้ซ้ำฝ่ามือบ่
มาลูกมาลูกมา มามา
เพิ่นเสียวเต้นหน้าออกกล้องเลยครับตัวนี้เพิ่นบ่ถ่ายออก
เอาเบิ่งก้นดูบ่เด้
โอ้เบิ่งก้นดูครับเบิ่งท้ายเบิ่งดากเพิ่นดูพุ่นครับนี่ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์เด้พี่น้องเบิ่งพอ ปาดเบิ่งเดี๋ยวฝ่ามือผม โอ้กกหางซ้ำฝ่ามือผมบ่พี่น้อง
ครับผม
ควายมีเราเป็นซี่เด้ว่าใดนอนี่ตัวนี้บ่ได้มีตำหนิอย่างแม่นบ่ครับนี่
ครับผมมีตำหนิอย่างเลยครับ
เบิ่งหางเพิ่นดูพี่น้องหางลามดีบ่พ่อ อ๋อหางแม่ บอกกับเบิ่งเต็มจอผมเลยพุ่น ร้อยสามสิบกว่าเด้อพี่น้องครับนี่ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาครับนี่บ้าน บ้านธาตุทองตำบลบ้านธาตุนี่แหละครับ
ครับ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินี่ครับเป็นควายสาวซ้ำน้อยคลิปนี้สิเปิดสองสาวด้วยครับผลตัวที่สองแต่ว่าตัวแรกนี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนนี่ ความสูงเบิ่งเราเบิ่งอย่างก็รู้เบิดแล้วเนาะราคานี่ครับที่ห้องเท่าใดตัวไหน
เปิดไว้ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดนี่คือสองแสนเจ็ดเด้
ครับต่อรองได้ครับ
สองแสนเจ็ดต่อรองได้เด้อพี่น้องควายสิบสี่เดือนเนาะ
สิบสี่เดือน
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับขี่แตกขี่แตนแล้วพี่น้องครับนี่ เบิ่งหน้าตาดูครับนี่เขาเลี้ยงแต่หญ้าอย่างเดียวได้แม่นบ่หน้านี่
ครับผม
ตัวนี้มาอยู่น้ำเจ้าโดนและติ
ได้สองเดือนแล้วครับ
โอ้ห้องก็มาด้วยสินะ
ครับ
อ๋อนี่พี่น้องเบิ่งดูครับหมากับมาสบน้ำท่วมบ่มีหญ้ากินพร้อมแม่นบ่
ครับม้าศพน้ำท่วมหญ้าตายเบิดว่า
อืมเลยสิลงโตก่อนเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
แต่ก็ยังอ้วนอยู่เด้ครับของเราพวกพี่น้อง เอาในราคาที่เราห้องไว้ล่ะครับต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้ครับมาเบิ้งเอา
เราบ่มีรถรับส่งคือสิรับส่งอยู่เนี่ย <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงมาเบิ่งตัวแท้ได้แม่นบ่น่ะ
ครับผมมาเบิ้งเลย
แต่ว่าผู้ใดอยู่ไกลกะ มาเบิ่งก็ได้คือกันล่ะครับให้ แต่ว่าเราว่าเราบ่เล่นโทรศัพท์เด้พี่น้องคัน โทรคอโทรหยังเบิ่งเบิ่งในคลิปผมนี่ล่ะเนาะน่าเนาะ
ครับ
เราก็วัดแบบคร่าวๆกับบวกลบเอาครับความสูงโดยประมาณเนาะ ร้อยสามสิบสาม ร้อยสามสิบสี่แม่นบ่น่าเหมือนกันนะ
ครับบ่ได้วัดดี
ก็สิได้อยู่ดอกร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบสามอยู่ล่ะเนาะ
ครับประมาณนี้รับประกันร้อยสามสองอ่ะแน่นอนเลยประกันร้อยสามสองขึ้นแล้ว
ในราคา ครับ ครับร้อยสามสองบ่ขาดดอกพี่น้องนี่ เป็นความใหญ่คักๆดูครับหน้าตาบ่มีอย่างเป็นตติเลยครับ
บ่มีแต่ตีเลย
เราก่อสัญชาติดีเบิดพี่น้องครับนี่ <laughs> เอานี่ล่ะครับผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรสอบถามเราด้วยครับไปหน้าไปตัวที่สองมาเลย ท้องว่างเด้อครับสิบสี่เดือนบ่ทันมีไผผสมอย่างโน้นน่ะเนาะ
ครับ
แค่สองปีสามปีบ่เพิ่งค่อยผสม ตัวนี้คือได้อยู่ข้องใหญ่แต่กับแม่สาวกันทีเนี่ย
นี่แม่สาวแม่สาวลูก แม่สาว
ไปพี่น้องขึ้น <coughs> ขึ้นหัว เจ้าว่าทางเข่าทางออกแล้วจะใส่ผมขึ้นอย่างเดียวครับนี่อึ๊บอ้าวตัวนี้นี่ครับเพิ่นซื้ออย่างเนี่ย
ซื้อแม่ขันเงิน
แม่ขัน
ขันขัน แม่ขันเงิน
แม่ขันเงิน
ครับ
โอ้เพิ่นอายุเท่าไหร่เนี่ยครับ
ไอ้จะ ประมาณอายุเท่าไหร่มันมีมันสาวลูกแรกไหมประมาณ
ได้บ่ทันได้ลูกจากเทียแม่นบ่
บอครับ
อืมแต่ว่าในท้องนี่ทันผสมบ่นี่
ในท่อนครับไอ
ใช่ ชูวิทย์ฟาร์ม มันชื่ออย่างไรเนี่ย พยัคฆ์อีสานติ
ครับ
ชื่อควายแม่นบ่เนี่ย
ครับซื้อลูกในท้องมันน่ะ
โอ้นี่ครับ ผสมวันที่สองตุลา กำหนดคลอด แปดสิงหาเอามันไก่สิงหาเราได้หล่ะ
ครับมันเลยมาแล้วล่ะ
ที่มันคือบ่คลอดแต่นั้นท้องแท้บ่
ท้องแท้ล่ะแต่ว่ามันจังไดบุ
ที่ อ๋อมันไก่กำหนดคลอดเราเด้พี่น้องครับ
ครับแต่ว่ามันมัน ลั่นเบิดแล้วเนี่ย
ที่ โอ้มันเป็นควายสาวเนาะ
ครับมัน
มันอาจสิ
มันถึงเลทหลายแน่นะ
อืม ที่อาจสิเลทไปเป็นเดือนพุ่นละเนาะแม่นบ่
ครับเพราะว่ามันมันเริ่มโทรมแล้วนะมันเริ่มนั่นแล้ว
นี่พี่น้อง ครับ นี่เพราะว่ากำหนดคลอดมันแปดสิงหา มือผมทายนี่มันเป็นเดือนตุลาแล้วเด้นี่ครับพยัคฆ์อีสานนี่พี่น้อง
ครับ
ครับพ่อนี่เด้อครับไว้ ได้จากเดือนแล้วก็ครับได้สิคลอดนี่บ่ต้องนับเดือนหรอกเนาะแม่นบ่
ครับ อืม
ครบกำหนดคลอดแล้วเบิ่ง อายุอาน้ำกับท้องแรกเด้อครับนี่จักอายุเท่าใดแท้บุ
ท้องแรกสาวสาวสาวท้องแรก
น่าสิสามปีได้บ่ครับนี่
ประมาณนั้นแหละ
สองปีกว่าสามปีแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นมีเราบ่น่าตัวนี้
เพิ่นว่า เพิ่นบ่บ่บ่บอกไหมว่าเราได้บุแต่ว่ามีแล้วบุน่ะแต่ว่าก็ทับพอดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่าง
ที่ ที่ เพิ่นมีเสื้อสายอยู่แต่เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้ถามเพิ่นแม่นบ่
ครับ
นี่ครับเบิ่งแต่ว่าก็เตรียมตัวคลอดอีหลีเด้ล่ะพี่น้องนี่เบิ่งเอา
เตรียมตัวคลอดแล้วมา
เนี่ยครับเบิ่งความใหญ่ความยาวอาจสิสีดำๆแน่สิไปทางโลกครึ่งแน่พุ่น เขาก็เป็นทรงแลๆ นี่ครับเบิ่ง
หน้าเขาเปิดดีอยู่
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่น ตาแต้มแก้มจ้ำดีทึ่งย่างใส่กล้องดีพร้อม มันสิมาชนผมบ่
บ่
<laughs> ขออ่องดีทึ่งพี่น้องพุ่นตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องดีโพนแต่สีออกสีดำๆแดงๆดีจังน้อยอยู่
สามอ่อง ถอยลูกถอยนะลูก ถอยลูก
เอาครับเบิ่งเอา
เออ
หางกันดกดีทึ่งเนาะตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเป็นบ่ครับนี่
ให้ยืนงาม มันห่างมันคดน้อยนึง
หางโคตร โคตรมองใด
น้อยนึง อีเลาะหีมันน่ะ
ทั้งเทิงตี
ครับ
ใส่พี่น้องโอ้น่ะหางโคตรนั่นคือจังหอยมันเหยียบกันน่ะเนาะ
ครับ มันเหยียบมันตะน้อยเดี๋ยว
แต่ว่าหางมันก็ยาวดีเด้พี่น้องเป็นปุ่มดีเทิงเนี่ยครับ
แต่ว่าห่างห่างงามงามนี่ห่างปุ่มดี
พร้อมคลอดแล้วพี่น้องครับนี่ครบกำหนดคลอดพอดีแล้วพี่น้อง อาจจะคลอดตอนพี่น้องตอนผมลงนี่แหละครับนี่ <laughs> เพราะเป็นควายสาวมันอาจสิเลทเนี่ยจากเดือนพุ่นละเพิ่นว่าห้ามันโตเป็นสองเดือนก็มีแม่นบ่น่ะ
ครับ ครับลังโตก็โดนดิ
ครับสายควายเพิ่นสิรู้จักกันเองแหละครับเพราะว่ามันบ่บ่ตรงตามใบกำหนดเพิ่นดอกพี่น้อง เป็นแม่สาวซ้ำน้อยสองตัวตัวนั้นบ่ทันได้ทับตัวนี้สาวซ้ำใหญ่เป็นแม่ม้านบ่น่ะเพิ่นเอิ้นนี่
ครับ แม่มันเลยนะ
เป็นแม่ม้านเด้อตัวนี้ตัวนั้นแม่สาวพี่น้องเบิ่งหน้าตาคักๆครับพุ่นน่ะเบิ่งเอา ขายควายหนีน้ำท่วมแล้วครับช่วงนี้ <laughs> อันที่จริงแล้วก็มีงัวพ่อหมุนด้วยเนาะหน้าเป็นบ่นั่นน่ะ
ครับ
งัวบ่ขายหรืองัวครับเนี่ย
ขายกัน
โอ
ขายเบิด
้ งัวก็ขายคือกันเป็นงัวสามตัว
หายากยากไร
เพราะว่า <laughs> หาหญ้ายากหลายมันเลี้ยงหลายอย่างหลายแนวแต่ครับทั้งงัวทั้งควายแท้ เลี้ยงงัวมาก่อนควายเป็นบ่ครับ
ครับเลี้ยงวัวก่อนเด้
นี่ครับตามสเต็ปผู้ใดกับผู้นั้นล่ะพี่น้อง ต้องเลี้ยงงัวก่อนแล้วก็หันมาใส่ควายงามควายมีระดับจังสี่ละ ผู้ใดสนใจในเป็นซองตัวนี้ตัวนี้สิห้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
ที่ห้องสิบเก้าครับ
สิบเก้านี่คือแสนเก้าตี
ครับต่อได้ครับ
แสนเก้าหมื่นนั่นบ่
แสนเก้าหมื่นครับ
ผมพ้นสูงเท่าไหร่ก็ลืมว่าหัน
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเลย
ครับ
เตรียมพร้อมคลอดแล้วเด้พี่น้องครับร้อยสี่สิบเด้อครับนี่ เบิ่งเอาครับว่า ร้อยสี่สิบเป็นควายแม่มันแล้วครับพร้อมคลอดแล้ว
พร้อมแล้ว
ครบเก้าเดือนแล้วสิบเดือนแล้วพี่น้องครบกำหนดคลอดแล้วละ
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้คลอด <laughs> ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามราคาด้วยครับต่อรองกันได้ครับที่ห้องไว้นี่เนาะนานเนาะ
ครับผม
ถือใจกัน
อืม
เว้ากันเอาครับเพราะว่าผมถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยพี่น้องครับเบอร์โทรก็จะลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วครับพี่น้อง
เห็นมาต่อเอา
นี่เบิ้งหมุนอีกรอบนึงดูครับคุณ โอ้ตัวนี้ได้ยุคข้องใหญ่ก็โมตีนะตัวนี้
ครับ ว่ามันใกล้คลอดแล้วก็เอามาไว้
โอ้เลยแยกไว้นี่พร้อม
ครับ
คอกขวบุกคอกน้ำท่วมหมดเลยพี่น้องเบิ้งน้ำในป่าอ้อยดูผมครับไหลไหลจนจนอยู่ <laughs> น้ำหงโน่งห้องน้ำเรามีแต่น้ำหมดเลยครับในห้องน้ำเราผมยางเบิ่งวันพี่น้อง
ของน้ำก็มีแต่น้ำ ครับ
เอาครับผู้ใดสนใจสองเท้านี่ก็ค่อยโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้สักนี่ละค่อยรอติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ